วันนี้กลับมาพบกับหมอส้มหมอเกรซนะคะ ในช่วงคุยกับหมอส้มหมอเกรซค่ะ
ค่ะ หมอส้มหมอเกรซค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาพูดเกี่ยวกับฟิลเลอร์ใต้ตาค่ะ
ค่ะ
ว่าฟิลเลอร์ใต้ตานั้นนะคะ มีกี่ชนิดนะคะ และแต่ละชนิดค่ะ แก้ไขอย่างไรได้บ้างค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
พบกับหมอส้มนะคะ แพทย์ speaker แพทย์ผู้สอนฉีดฟิลเลอร์แบรนด์ Restylane ค่ะ
หมอเกรซนะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการปรับรูปหน้าและสัตว์ความงามด้านโหงวเฮ้งค่ะ
ค่ะสำหรับปัญหาใต้ตาหมอเกรซ
ค่ะ ปัญหาใต้ตานะคะ หนึ่งเลยเริ่มต้นนะคะ เราจะเป็นในเรื่องของปัญหาของสีคล้ำใต้ตานะคะ ใต้ตาดำนะคะ เกิดจากปัญหาที่ผิวเราบางลง
ถูกต้อง
เวลาที่ผิวเราบางลงนะคะ จะทำให้ผิวหนังเราอยู่ชิดกับกล้ามเนื้อ เราจึงเห็นเป็นสีคล้ำของกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะ
อ่า
หลังจากที่ผิวหนังมันบางลงแล้วเนี่ย เกิด stage ถัดไปคือ
อ่า stage ถัดมาจากคอลลาเจนผิวชั้นบนบางแล้วค่ะ ถัดมานอกจากดำแล้วเราเริ่มมีร่องแล้วคุณหมอเกรซ
อา ค่ะ
ซึ่งเมื่อไหร่ใต้ตาเริ่มมีร่องนะคะ คือเกิดจากภาวะกระดูกเบ้าตาค่ะ เกิดการทรุดตัวลงค่ะหรือบางคนอาจจะเกิดจากภาวะไขมันชั้นลึกที่หายไปก็ได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่ง หากเป็น stage นี้คุณหมอจะต้องมีความเชี่ยวชาญในการวิเคราะห์ว่าร่องของคนไข้นั้นคือเกิดจากภาวะกระดูกทรุด
ใช่ค่ะ
หรือเกิดจากไขมันชั้นลึกหายไปค่ะ แต่ส่วนใหญ่นะคะ stage สีคล้ำ
ค่ะ
กับร่องลึกมักจะมาคู่กันค่ะคุณหมอเกรซหากเราไม่รักษาตั้งแต่
มาคู่กัน ใช่แล้วค่ะ
stage ร่องจะ turn ไปสู่
อืม
stage อะไรคะ
ถุงใต้ตานั่นเอง เวลาที่เราเริ่มมีกระดูกทรุดลง เอ็นยึดใต้ตานะคะ หรือเรียกว่า orbital retaining ligament นะคะ จะมีการหย่อนตัวลง เมื่อไหร่ที่มันมีการหย่อนตัวลง ไขมันชั้นลึกจากที่อยู่ด้านใน
อ่า
เขาก็จะยื่นออกมาด้านนอกกลายเป็นถุงใต้ตาของเรานั่นเองค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ซึ่ง stage นี้นะคะ จะต้องมีการรักษา เรียกว่าแพทย์จะต้องมีความเชี่ยวชาญมากๆ
อ่า
ที่จะเก็บถุงใต้ตากลับไปสู่ที่เดิมนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ ซึ่ง stage ถ้าใครปล่อยนะคะ
ค่ะ
มาถึง stage ถุงใต้ตาเนี่ย
อื ม
ยาก็อาจจะใช้เยอะขึ้นนะคะแต่ถ้า
มากขึ้น
วิเคราะห์ตรงจุดก็สามารถทำให้อนาคตค่ะ ฟิลเลอร์ที่ใช้เนี่ยก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆบางเคสก็คือถ้าไม่ไม่ต้องการผ่าตัด
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ก็จะมีวิธีการรักษาไงคะคุณหมอเกรซ
วิธีการการรักษานะคะ โดยไม่ต้องผ่าตัดก็คือเราจะมีการเติมฟิลเลอร์เข้าไปยังตำแหน่งที่มีปัญหาเลย ไม่ว่าสมมติว่าในคนแรกนะคะ ที่เป็นในเรื่องของสีคล้ำใต้ตานะคะ ก็จะเก็บคอลลาเจนผิวด้านบนนั่นเอง
อ่า
อาจจะใช้เป็นฟิลเลอร์เนื้อละเอียดในการเติมเต็มนะคะ ส่วนถ้าเป็นร่องใต้ตาล่ะคะพี่หมอส้ม
ถ้าเป็นร่องใต้ตาส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟิลเลอร์เนื้อนิ่มปานกลางหรือแข็งปานกลางค่ะสำหรับ
ค่ะค่ะ
support ในบริเวณของชั้นกระดูก
ค่ะ
ต้องค่ะ และก็ stage สุดท้ายค่ะที่เกิดจากภาวะถุงใต้ตาแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องมีฟิลเลอร์สำหรับพยุงในส่วนของเอ็นที่ตกลงมา
อืม ค่ะ
ไขมันชั้นลึกรวมถึงการเก็บคอลลาเจนผิวชั้นบนค่ะ หากใครนะคะไม่รู้ว่าปัญหาของร่องใต้ตาหรือสีคล้ำใต้ตาของตัวเองต้องใช้ product รุ่นไหน
ค่ะ
หรือต้องรักษาอย่างไรก็สามารถเข้ามาปรึกษาหมอส้มกับหมอเกรซได้ที่ Mudan Pavilion Wellness Center ได้เลยนะคะ
ได้นะ ค่ะ